ครับเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามช่อง NGM TV นะครับ ก็ หลังจาก ช่วงเดือนมกรานะครับ ก็ ยุ่งๆกับเรื่องอื่นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนะครับ ก็เป็นเรื่องของธุรกิจ ส่วนตัวนะครับ ศึกษาธุรกิจส่วนตัวการลงทุนเนาะ นี่ก็เลยกลับมาทำคลิปเกมบ้างนะครับ คลิปเกมบ้างเป็นความรู้นะครับแลกเปลี่ยน เนาะ เพื่อนน้องๆที่เข้ามาดูนะครับ ก็ มีโปรโมชั่นนะ ของเจมนำมาเสนอ เหมือนเดิมนะครับ ก็มาคุยกันนะว่าสำหรับสายฟรีนะจะอยู่รอดได้นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ต้องเล่นปลดล็อกภารกิจแทบจะทั้งหมดนะครับ ในแต่ละ ซีซั่นเนาะ ตอนนี้ สุ่มปืนนะครับ สุ่มมาครึ่งปีนะ เพิ่งจะได้ปืนปิดตานะครับ ปืนปิดตานี่โดนแบบ nerf ไปแล้วนะ เรียกง่ายๆว่าแทบจะตกรุ่นแล้วนะครับ ต้องมาสุ่มกล่องหานะครับ ได้มา2กระบอก จริงๆอยากได้ ปิดตากลางนะครับ แต่อย่าสุ่มไม่ได้นะ หลังจากเล่นปืนพิษ มานานนะครับ ปืนพิษเนี่ยนะครับ สายไททันลูชาดอนะครับ เราพยายามสุ่มนะครับ สุ่มปืนหาปืนใหม่ๆนะครับเล่นปืนพิษมาตั้งนานนะ ปืนบาซิลิส ปืนกาแกนทัวร์เนี่ยนะครับ สายฟรีนะครับ มาพูดถึงสายฟรีกันนะ ว่าตอนนี้ปืนแรงๆนะครับ ปืนแรงๆจะเป็นปืนเกรฟนะ เพิ่ม ความแรง 400% เนี่ยนะครับ เนาะ ใครมีเล่นก็โหดนะ ตอนนี้เจอบ่อยๆก็เป็นไททันใหม่นะครับ ไททันใหม่ ไททันใหม่ล่าสุดก็จะเป็นเอเธอร์นะครับ เอเธอร์ตัวใหม่ๆก็ติดกันเต็มไปหมดเลย บางคนยังอยู่ rank ไม่สูงนะ แต่มีปืนมีอะไรครบทุกอย่างหมดแล้วนะครับ คนใหม่ๆเล่นมาจะได้เปรียบนะ คือมีโอกาสที่ได้หุ่นใหม่มาเล่น หุ่นใหม่อาวุธใหม่ เวลาสุ่มนะครับ บางคนยังเล่นหุ่นเก่าๆก็มีนะ เล่นแมงป่องเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็อยู่แรงประมาณ อาจจะไม่สูงมากนะครับ ไม่อยู่ประมาณ เอ็กเพรสหรือหัวสิงนะครับ กรณีที่อัพไม่ทันเนาะ อาวุธไม่ mark หุ่นยังไม่ถึง mark นะครับ ก็เลย เนี่ยเอาโปรมาแนะนำน้องๆเนาะ ใครที่อยากโหดอยากแรงอยากเร็วนะครับ เพราะเกมนี้มันเป็นเกม ใส่เติมต้องได้เปรียบแล้วนะ เนาะต่างประเทศเขาเรียกเกม Pay to Win นะครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นไททันตัว ก่อนตัวล่าสุดมานะ สำหรับสายเติมจะได้เปรียบ นี่นะครับ อินดา ปืนวัชระมาวัชระนะ ปืน ลูกบอลไฟฟ้านะครับ เอามาขายละ 12 เหรียญ ก็ลองดูนะครับเมื่อน้องเกมนี้สายฟรีหรือสายเติมใครจะอยู่รอดนะ จะไปต่อเลยจะพอแค่นี้ นะครับสำหรับสายฟรีนะ คือต้องเล่นหุ่นเดิมๆนะครับที่อัพมาสูงแล้ว ปืนนะครับ สายเติมเขาเล่นหุ่นแบบเปลี่ยนทุกซีซั่นทุกอัปเดตได้ใช่ไหม สำหรับสายฟรีนะครับ ต้องมาสุ่มของรางวัลอาศัยสุ่มของรางวัล หาชิ้นส่วนสุ่มกล่อง นะครับ ล่าสุดสุ่มได้ปืน ดัตเลอร์มาเนาะ นะครับ รุ่นธรรมดามันจะมีรุ่น limited อีกนะ ล่าสุดเนี่ยสุ่มได้มานะครับ ใช้เวลาสุ่ม หลายเดือนมาก จะได้กล่องก็จะได้ปืนนี้มานะสุ่มเป็นร้อยๆกล่องนะครับ น่าจะหมดเยอะนะสุ่มหลายครั้งมากเลยนะครับ กล่องละพัน นี่ครับ Scavenger Rattler ปืนแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ ก็ สำหรับ คนที่ยังเล่นอยู่ได้นะครับคือไม่ได้ซีเรียสเนาะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปลีกสูงนะครับลีกหัวสิงโตลีกนู่นลีกนี่นะครับว่า ก็อยู่ที่ว่าใครเติมมากเติมน้อยเนาะ สำหรับพี่ก็เล่นเรื่อยๆนะครับอยู่ลีก Expert ขึ้นลงลีก Expert Expert แล้วก็ Master หัวหมาป่า นะครับเล่นง่ายๆชิวๆสไตล์สายฟรีนะครับ เนาะเจอคู่ต่อสู้สูงกว่าก็เล่นยากหน่อย ลีกสูงกว่าถ้าเจอลีกต่ำกว่าก็คิวทีละเป็น10เหมือนกันนะครับ พอดีได้ปืนปิดตามานะครับก็เลยมาเล่นคู่กันกับ มูโรเมสนะ งั้นจะเล่นไททันลูชาดอนะครับ ลูชาดอเล่นปืนพิษมาหลายเดือนนะครับ ลูชาดอ มีปืนพิษ2กระบอกเล็ก ที่ใช้เล่นกับเจ้าลูชาดอนะ เป็นเคลส แล้วก็ บาซิลิส ตัวนี้นะครับบาซิลิส ทำ damage ได้ดีนะแต่ตอนนี้มาเล่นปืนปิดตาก่อนสลับกับปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะ กันชัวร์นะครับ เวลาเจอคู่ต่อสู้เป็นกลุ่มก็ยิงได้นะยิงได้ เติมเลือดด้วย 20% นะครับ ใช้เวลาสุ่มนานมากนะ ปืนใหม่แต่ละกระบอกครับกว่าจะสุ่มได้มาก็ตกรุ่นไปละ ตกรุ่นไปเวอร์ชัน2เวอร์ชันแล้วนะครับ เนี่ยก็จะสุ่มได้นะ ไม่ใช่ง่ายๆนะสายฟรีนะครับ ต้องมารอลด 40% เนาะเทคนิคนะครับ การอัปเกรดลด 40% เนี่ยนี่นะครับ จะทำให้เราใช้เหรียญ PT นะแพลตินัม ลดลงนะครับเรามาอัพปืนนะครับ อัพปืนอัพโมดูลเนี่ยนะครับโมดูล เกือบตันหมดละ อัพปืนอัพโมดูลนะครับ หุ่นยนต์เล็กก็ต้องรอสะสมทองนะครับ แล้วก็รอ ช่วงลดพิเศษ นะลดเปอร์เซ็นต์พิเศษในการอัพหุ่นอัพปืนเหมือนกัน3 วัน 4 วัน 6 วันเงี้ยนะครับ ก็จะทองจะถูกแล้วประมาณ100-200นะ เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่อยากเล่นหุ่นเดิมๆนะ กรณีคนที่ได้หุ่นมาเยอะๆนะของพี่หุ่นก็ประมาณ โอ้โห 20-30 ตัวนะครับนี่นะครับ อัพขึ้นมาก็เยอะแล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่นนะ เบื่อ พอเล่นเบื่อเราก็เปลี่ยน บางตัวก็แทบไม่ได้เล่นเลย นะครับ หุ่น mark หุ่นอะไรก็มี ที่ไม่ได้เล่นก็มีนะ เติม คงจะต้องหมดเยอะนะ ถ้าเติมนะครับ เราเล่นสายฟรีนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ พอจะตกก็อัพปืน พอจะตกก็ อัพหุ่นนะครับ อัพหุ่น อัพปืนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็รอของฟรี นะครับ รอของฟรีที่ GM แจก เดี๋ยวไปลงชื่อได้นะครับ หุ่นยนต์ฟรี ปืนฟรี ไอเทมฟรี เนาะ นะครับ ก็เอาข้อมูลข่าวสารมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆน้องๆนะว่า ใครที่ ยังเล่นอยู่นะครับ แต่สายฟรีสายเติมก็มาแลกเปลี่ยนกันดูนะว่า เกมนี้มันยังน่าเล่นอยู่ไหม นะล่าสุดมันก็มีปัญหาเรื่อง การอัปเดตอะไรต่างๆเยอะนะครับ เซิร์ฟเวอร์ล่มบ้างอะไรบ้างเนาะ แล้วก็โปรนะ โปรก็ยังเยอะอยู่นะ พักหลังเริ่มจะ แบนโปรได้นะ แต่ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ใครติดตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ